สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องเหลืองอ๋อยสปอยหนังวันนี้ จะมาเล่าหนังเรื่องฝันร้าย 30,000 Feet เรื่องราวของชายคนหนึ่งกำลังเดินทางนั่งเครื่องบินเดินทางข้ามประเทศ แต่สิ่งที่เขาได้เจอนั้นคือเครื่องเล่น MP3 ปริศนาเขาหยิบเอามาฟังเล่าเรื่องลี้ลับบนเครื่องบิน ซึ่งเป็นเที่ยวเดียวกับที่เขานั่งนั่นเองก่อนรับผมรับฟังขอเก็บค่าบัตรเข้าชมคนละ1ไลค์นะครับ ฉากแรกชายคนนี้คือพระเอกของเราชื่อว่าจัสติน เซนเดอร์สัน ซึ่งเขากำลังจะเดินขึ้นเครื่องบินไปอิสราเอลขณะที่กำลังเดินทางเข้า gate นั้น ก็เดินผ่านแผงขายหนังสือเรื่อง The End of Civility ซึ่งเป็นหนังสือผลงานของจัสตินนั่นเองทำให้เรารู้ว่าเขาคือนักเขียนขณะนั้นก็มีชายคนหนึ่งชื่อโจ ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมเดินทางจำจัสตินได้เพราะเขาเป็นแฟนตัวยงของผลงาน หนังสือของจัสตินจึงขอลายเซ็นจัสตินเขียนลงในหนังสือของเขา ต่อมาจัสตินได้โทรคุยกับเมียของเขา ซึ่งเมียเขารำพึงรำพันว่าคิดถึงเขาแย่เลย เพราะจัสตินต้องเดินทางไปต่างประเทศ ทันใดนั้นจัสตินก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่าง และเหมือนเที่ยวบินของเขาจะมีตัวเลขที่บังเอิญมาก เพราะเขาก็เดินทางในวันที่ 15 ตุลาคม และกำหนดการเวลาเดินทางคือเวลาวันที่ 10.15 นาฬิกาทั้งวันเวลาตรงกับเที่ยวบินหมายเลข 10 15 น่าจะเอาไปแทงหวยนะครับ ต่อมาจัสตินก็เดินเข้าสู่เครื่องบินขณะที่กำลังจะนั่งนั้น เขาก็เห็นครอบครัวหนึ่งกำลังมีปัญหาเรื่องจัดที่นั่งให้กับลูกของตัวเองไม่ลงตัวจัสตินมีน้ำใจงามเลยสลับที่นั่งของตัวเองให้ครอบครัวนั้นไป จากนั้นจัสตินก็ไปนั่งในส่วนที่สลับกันขณะเดินไปยังที่นั่งนั้น ก็ได้เจอโจอีกครั้ง จากนั้นจัสตินก็นั่งลงขณะที่นั่งลงนั้น เขาก็เจอเครื่องเล่น MP3 ซ่อนอยู่เขาจึงหยิบขึ้นลองมาฟังดูแก้เซ็งระหว่างเดินทาง ซึ่งเป็นไฟล์เสียงพอดแคสต์เล่าเรื่องลี้ลับของสายการบิน 10 15 ซึ่งเป็นสายการบินเที่ยวนี้ที่กำลังจะบินผู้บรรยายในเครื่องเล่น MP3 ได้บอกไว้ว่าอีก1ชั่วโมงถัดไปนี้เครื่องบินลำนี้จะบินขึ้นไปและจะหายไปจากเรดาร์และจะไม่มีใครเห็นอีกเลย ทำให้จัสตินเริ่มหลอนและวิตกกังวล จากนั้นเขาได้ชวนให้เพื่อนร่วมทางที่นั่งข้างเขาลองฟังพอดแคสต์ตัวนี้ดูแต่ผู้โดยสารข้างเขาก็ดูเหมือนจะรำคาญเลยลุกย้ายหนีไปนั่งที่อื่นแทน ด้วยความอยากรู้จัสตินได้ฟังไฟเสียงนั้นต่อไป และผู้บรรยายก็ได้ทำนายต่อว่า ในเวลา 10.21 นาฬิกานั้น จะมีฝูงนกบินชนเข้าเครื่องบินยิ่งทำให้จัสตินผวาตื่นกลัวเข้าไปอีกเขาถึงต้องไปเข้าห้องน้ำเพื่อระงับสติอารมณ์ก่อนและย้ำกับตัวเองคุยในกระจกว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง หลังจากนั้นจัสตินก็ได้กลับไปนั่งที่เก้าอี้และกดเรียกพนักงานเพื่อสอบถามเรื่องเครื่องบินมีระบบขัดข้องหรือไม่และเขาต้องการคุยกับกัปตันแต่พนักงานก็ปฏิเสธ เพราะไม่อยากให้ผู้โดยสารคนอื่นตื่นตระหนกพนักงานก็บอกกับจัสตินให้ใจเย็นๆเพราะไม่มีอะไรเกิดขึ้นดูเหมือนว่าจัสตินเริ่มสติแตกหลังจากที่เขาได้ฟังเครื่องเล่น MP3 หลังจากที่จัสตินเริ่มสงบสติอารมณ์ได้บ้างแล้วนั้น เขาก็กลับไปฟังพอดแคสต์ต่อซึ่งเสียงผู้บรรยายก็เล่าเป็นลางไม่ดีต่อว่า ในเวลา 11.15 นาฬิกาเครื่องบินจะสูญหายไปเป็นหลังจากสิ้นเสียงของกัปตันประกาศให้ผู้โดยสารทราบว่าราตรีสวัสดิ์นิวยอร์ก ทำให้ตอนนี้จัสตินเริ่มที่จะสืบตามหาเบาะแสในเครื่องบินตัดภาพมาที่จอมอนิเตอร์ก็จะเห็นภาพ CCTV ที่เห็นห้องควบคุมในเครื่องบินที่นักบินกำลังทำงานอยู่ ผู้บรรยายในเครื่องเล่นก็ยังบอกอีกว่าเครื่องบินจะถูกสัญญาณรบกวนระบบนำทางและการสื่อสารเครื่องบินขัดข้องอ ในขณะเดียวกันจัสตินก็หันไปจ้องมองชายแขกสองคนที่กำลังนั่งเล่นมือถืออยู่จัสตินเดินเข้าไปบอกชายแขกทั้งสองคนอย่างหงุดเงี้ยวว่าให้ปิดมือถือระหว่างอยู่บนเครื่องซัก แต่ชายแขกบอกกับจัสตินว่าพวกเขาตั้งเป็นโหมดเครื่องบินจัสตินเริ่มทะเลาะเสียงดังกับชายแขกทั้งสองคนทำให้พนักงานเครื่องบิน ต้องเข้ามาตักเตือนเขาให้กลับไปนั่งที่ของตน ต่อมาจัสตินก็กลับมาดำดิ่งนั่งฟังพอดแคสต์ต่อและทำให้จัสตินสงสัยชายชาวรัสเซียของคนที่มาด้วยนั้นมีความน่าสงสัยอาจจะก่อการร้ายจัสตินเริ่มวิตกมากขึ้นจึงเดินไปหาแอร์สาวสวยเพื่อให้เขาติดต่อแจ้งกัปตันว่าอาจเกิดเหตุร้ายแต่แอร์โฮสเตสปฏิเสธไม่ให้รบกวนนักบินและบอกให้จัสตินไปนั่งที่ของตัวเอง ตัดภาพต่อมาดูเหมือนว่าไม่มีใครสนใจและเชื่อจัสตินเลยจึงมานั่งบ่นกับโจซึ่งเคยเป็นนักบินเก่า ต่อมาจัสตินยังคาใจสงสัยอยู่เลยแอบดอดไปถือวิสาสะค้นข้าวของของพวกรัสเซียในขณะที่ผู้โดยสารคนหนึ่ง ก็เห็นการกระทำของจัสตินอยู่ทันใดนั้นชายรัสเซียสองคนสะดุ้งตื่นและเห็นจัสตินกำลังรื้อค้นของของพวกเขาอยู่ทำให้ชายรัสเซียของคนไม่พอใจอย่างมากเสียงเริ่มดังโวยจนทำให้แอร์โฮสเตสต้องเข้ามาดูสถานการณ์ และกัปตันต้องออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นจัสตินจึงบอกกับกัปตันไปว่าชายชาวรัสเซียอาจจะก่อการร้ายจึงทำให้ผู้โดยสารคนอื่นๆเริ่มตื่นตระหนกจากนั้นกัปตันจึงเตือนจัสตินอีกครั้งอย่าสร้างปัญหาอีกและสั่งให้ไปนั่งที่ของเขาต่อมาจัสตินมันก็กลับไปนั่งฟังไฟล์เสียงต่อเพื่อเพิ่มความหลอนเข้าไปอีก ต่อมากัปตันและพนักงานเครื่องบินก็เรียกจัสตินมาคุยเป็นการส่วนตัวอีกครั้งว่าอย่าสร้างปัญหาในเครื่องบินแต่ดูเหมือนว่าจัสตินยังหลอนไม่เลิกยังย้ำเตือนกับกัปตันอีกว่าอย่าพูดว่าราตรีสวัสดิ์นิวยอร์กเป็นอันขาดเพราะมันจะเป็นประโยคสุดท้ายที่จะทำให้เครื่องบินตกกัปตันและพนักงานก็น่าจะงงและคงคิดว่าจัสตินมึงเริ่มบ้าแล้วล่ะ ทันใดนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งแสดงตัวว่าเป็นตำรวจเครื่องบินเข้ามาจับกุมคุมตัวจัสตินทันทีเพราะเห็นว่าจัสตินเริ่มหลอนและทำให้ผู้โดยสารคนอื่นตื่นกลัวตำรวจเครื่องบินคุมตัวจัสตินไปนั่งให้ควบคุมสติแต่จัสตินก็บอกว่าผมไม่ได้บ้าไม่เชื่อลองฟังหลักฐานจากเครื่องเล่น MP3 นี้ดูสิซึ่งแน่นอนว่าใครมันจะไปเชื่อได้ จากนั้นกัปตันก็เรียกตำรวจเครื่องบินไปคุยในการรับมือสถานการณ์ของจัสติน ขณะเดียวกันนั้นโจที่นั่งข้างๆก็บอกกับจัสตินว่า เขาเป็นคนเดียวที่เชื่อจัสตินในเรื่องนี้ ขณะนั้นจัสตินก็ฉุกคิดแผนขึ้นมาและวางแผนกับโจซึ่งเขาเป็นนักบินเก่าว่าให้โจเข้าไปที่ห้องควบคุมของกัปตันเพื่อบังคับลงจอดในแคนาดาที่ไหนสักแห่งที่ปลอดภัยก่อนที่เครื่องบินจะหายสาบสูญตามที่ไฟล์เสียงได้บอกไว้ โจก็บอกว่าจะเข้าห้องนักบินได้จะต้องมีรหัสประตูเปิดเข้าไปก่อนซึ่งจัสตินก็บอกว่ารหัสประตูห้องนักบินก็คือ10 15แน่ๆเพราะเขาเห็นเลขตัวนี้อยู่รอบๆจากนั้นต่อมาโจก็ได้ลองเดินไปที่หน้าประตูห้องควบคุมและใช้รหัสที่จัสตินบอกใส่เข้าไป10 15เสือกดันเปิดได้เฉยทำให้แอร์คนสวยเห็นตะโกนเรียกโจว่าทำอะไรแต่ก็ไม่ทันแล้ว ทำให้ผู้โดยสารทั้งลำตื่นตระหนกไปตามๆกันหลังจากนั้นโจเข้าไปจัดการนักบินและสามารถควบคุมเครื่องบินเองได้ ทันใดนั้นโจก็ลดระดับการบินกระทันหัน ทำให้ผู้โดยสารทั้งหมด ขาดออกซิเจนแล้วสลบหมดสติทั้งลำเหลือเพียงจัสตินที่วางแผนกับโจรู้กันเลยสามารถใส่เครื่องช่วยหายใจทัน ขณะที่โจเอาเครื่องบินลงจอดนั้นสุดหักมุมเมื่อโจกล่าวประโยคว่าราตรีสวัสดิ์นิวยอร์กอ้าวชิบหายแล้วจัสติน ตัดภาพต่อมาจัสตินก็มานอนสลบอยู่เกาะแห่งหนึ่ง ซึ่งทำให้เห็นซากเครื่องบินที่ตกในทะเล พอจัสตินฟื้นขึ้นมาก็สุดงงว่าตัวเองอยู่ที่ไหน และเห็นเครื่องเล่น MP3 ตกอยู่เลยหยิบขึ้นมาฟังต่ออีกครั้งจัสติน มึงนี่ฟังเครื่องเล่นทีไหนชิบหายทุกที ผู้บรรยายในพอดแคสต์ก็บอกต่ออีกว่า มีการค้นหาเที่ยวบินที่ 10 15 ที่ได้หายสาบสูญไปแต่ก็ไร้วี่แวว ในการค้นหาหลายวันต่อมาเรือบรรทุกสินค้าก็ได้เจอผู้รอดชีวิตทั้งหมดบนเกาะร้างแห่งหนึ่ง ยกเว้นเพียงจัสติน แซนเดอร์สันที่หายสาบสูญไป ตัดภาพมาที่เกาะร้างผู้รอดชีวิตหลายคนกำลังเดินกรูเข้ามาหาจัสติน ด้วยความโกรธแค้น ซึ่งพวกเขาคิดว่าจัสตินคือต้นเหตุของเครื่องบินในครั้งนี้จัสตินพยายามถือก้อนหินขู่ไม่ให้ผู้คนที่โกรธแค้นเข้ามาทำร้ายเขาแต่ก็ไม่เป็นผลจัสตินโดนรุมประชาทัณฑ์จนตายในที่สุดแล้วหนังก็จบ จัสตินมึงมาตายเพราะเครื่องเล่น MP3 เครื่องเดียวแท้ๆแทนที่จะฟังให้จบก่อนแต่ดันฟังทีละท่อนหักมุมเลยมึง